สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยเรารักประเทศไทย เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เมืองไทยนี่ดีนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย ธงไทยนั้นมีสามสี แดงขาวน้ำเงินดี เป็นสีชาติไทย ภูมิใจในชาติบ้านเรา ภูมิใจในชาติบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย เมืองไทยเรามีในหลวงศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย
เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สี ถูกต้องค่ะ ธงชาติไทยของเรามีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าแต่ละสีนั้นมีความหมายว่าอย่างไร สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยของเราในปัจจุบัน นั่นก็คือรัชกาลที่สิบค่ะ ทรงมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆดอกไม้ประจำชาติไทย เด็กๆลองดูสิคะว่า ดอกไม้ประจำชาติไทยของเราเนี่ย มีสีอะไร ใครตอบถูกบ้างคะ ถูกต้องค่ะ มีสีเหลือง ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกราชพฤกษ์ หรือดอกคูณนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเรา ดอกไม้นั้นมีสีเหลืองอร่าม มักพบเห็นได้ทั่วไปตามริมถนนสายต่างๆ สีสันของดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณเนี่ย มีสีที่สวยมาก ที่สำคัญยังเป็นต้นไม้มงคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเราด้วยนะคะเด็กๆ แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยของเรา มีลักษณะคล้ายๆกับด้ามขวานเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ในแผนที่ประเทศไทยของเราเนี่ย มีทั้งหมด หก ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคใต้นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า เด็กๆอยู่จังหวัดอะไร ถูกต้องค่ะ เด็กๆอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่ภาคอะไรคะ อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไป สัตว์ประจำชาติไทยของเรานะคะ คือช้างค่ะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากคนไทยเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญยังถือให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ การไหว้นะคะ การไหว้เป็นการทักทายของเราชาวไทยเลยนะคะ การไหว้เป็นการแสดงความเคารพ หรือสักการะด้วยการพนมมือ เช่นเดียวกับการทำซึ่งถือเป็นการให้เกียรติ และแสดงถึงความมีสัมมาคารวะแก่กันและกันเลยนะคะ นอกจากนี้การไหว้ยังแสดงไปถึงการขอบคุณ การขอโทษ การยกย่องผู้อื่นตามวาระโอกาสต่างๆด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเรารักประเทศไทย ก็จบลงไปแล้ว คุณครูขอให้เด็กๆทำการบ้านทบทวนบทเรียนที่คุณครูแจกทุกสัปดาห์นะคะ เด็กๆหยุดอยู่บ้านก็อย่าลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย